สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นคนอีสานครับ ก็วันนี้ก็พาน้ามาย่ามลอบนะครับผม ก็ที่เดิมนะครับ หมายเก่านะครับ จุดนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม
ว่าเมียนหลอกหัวหน้าต้นอยู่นี่มีบ่ซั่นเด้
ครับเอามาลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะนะครับ มากับน้าน้าหลำนะครับผม
ครับ
ก็
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าผม บุญหลำ
บุญหลำนะครับผมพรานหลำนะครับผม เดี๋ยววันนี้
การหากินบ้านอีสานเฮา
ครับผมมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะหมานโอ้นานุ่นก็มีดิ
มี
เออมีมีปากมีปากแล้ว
อืม
เดี๋ยวตรงนี้ด้วย
ไม่แต่ว่าผมต้องเข้าตรงกลางก่อน
อืม
ผมต้องดูขอบก่อนว่าเออ ท่อ ท่อมันมันมีท่อไงว่า
อืม
ท่อเป็นอะไรไหมเพราะมันมีท่อน้ำไง
มีท่อน้ำ
เออมีท่อน้ำ ท่อน้ำ ลึกไหนขนาดไหน เดี๋ยวมายกให้ดู หากินคนบ้านเฮาเหรอครับ อีสาน
มาลุ้นกันครับผม
อีสานหากินอยู่หมองไหน
นี่ก็ดักไว้ สองวันแล้วครับ ไม่ได้มาย่ามนะครับ
หาปูหาปลาคือเก่า หาปูหาปลาคือเก่าแหละ เอา เขาหลอกคุณแค่นี้
โอ้
โอ้ยปลานิ่นกับปลา
เนาะ
สลิด
ปลานิลครับผม โอ้
ปลานิลปลานิล
โอ้นึกว่าปลาอะไรปลานิลเนาะ
ปลานิลกับปลาสลิด
โอ้
บางบ่อ
ปลานิลครับพี่น้องตัวใหญ่ๆครับ ก็พอ แต่ได้รับประทานครับผม อ่าเดี๋ยวให้น้าไปดูฝั่งโน้นดูนะครับผม นี่ก็ได้แล้วได้ตัวแล้วผม เดี๋ยวอ้อมไป
มันไม่มันบ่เต็มมันบ่เต็มมันไม่เต็มร่องอ่ะ มันต้องทำให้เต็มร่องดิ
<laughs>
ถ้าทำร่องไม่มันต้องทำให้เต็มร่องเต็มร่องตรงนี้ก็ปลาน่าจะเข้าเยอะนะ
ครับผม
โอ้
โอ้หนูไอ
ตาย
ปลาหมอ
ตายมันตาย
กับหัวโอ้ยอุ้ยโดนแล้วครับพี่น้องอืม
อู้นี่ โอ้ยปลาช่อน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 
ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง
ปลาช่อนปลาช่อนไอ ปลาน้ำพริก
อืม
ปลาช่อนนี่คือปลาน้ำพริก
ก็พอได้กินครับ สองวันนะครับก็เข้า
ปลาช่อนเป็นปลาน้ำพริก
อืมโอเคครับพี่น้อง
ปลาอยู่ใกล้ครับ นี่เป็นปลาช่อน อีสานมาให้กับปลาคอเหรอครับ ปลาคออะไรแล้วเพราะติดจำปน
พอจะได้ปนครับพี่น้อง
เออ ของแท้ของแท้
ของแต่ครับผม
อืม
ก็ใหญ่อยู่นะครับผม ตัวกำลังสวยนะครับใสสวย
กำน้ำพริกกำน้ำพริกอืม รุ่นน้ำพริก
เอา ของใส่ก่อน นี่นะครับผลงานของเรา
โอ้รุ่นนี้ตำน้ำพริกด้วยครับเด้อ
โอ้
ใส่ไอ้เนื้อไอ้เนี่ยว่าไอ้ถ้าต้มก็ใส่ผักแห้งบ่
<laughs>
เออ หอมมากำผักแห้งเฮานะ
ครับผม
อืม พื้นบ้านอีสานเฮา
และใส่ถุงนี่แหละ
นี่แหละ กับเขาโอ้
<laughs> แซ่บครับพี่น้อง โอ้ปลานี่ก็อ้วนเนาะปลาสลิดโอ้ย
สลิดอ้วนใหญ่ สลิดนี่ใหญ่ครับ อ้วน รุ่นนี้ประมาณสี่ตัวโล ถ้ารุ่นนี้แล้วมันสี่ตัวโลนะ
ใช่ครับ โอ้ใหญ่มากครับพี่น้อง
อืมสี่ตัวโลนะรุ่นนี้
โอ้ ดูแต่ฝ่ามือกับ
อืม
ปลาเนาะโอ้ ตัวใหญ่ครับ
ไข่ด้วยไข่ด้วยไข่
ปลา ปลาไข่ครับพี่น้องปลาไข่
อืม
โอ้ งามๆครับผม ปลานิลก็ประมาณ ฝ่ามือพอดีเนาะฝ่ามือพอดี
อืมฝามือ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 หวาน ใหญ่กว่าฝามืออยู่ ถ้ารวมไอ้แผงหลังด้วยนะ รุ่นอย่างเงี้ย
โอ้ เจ๋วๆครับพี่น้องพอจะได้กินครับผม อ่าไป ผ่านมาครับพี่น้อง
สามกับสามชีวิต
ได้แล้วเดี๋ยวไปใส่คืนครับเดี๋ยว ไปล้นอีกประมาณสามหลังนะครับผม ฝนตกเนาะ
อืม
นี่นะครับมาลุ้นของด้านหลังนะครับผมฝั่งนู้นนะครับผม
ตายไอ้ไอ้นี่ก็แม่นปลาที่ก็ตายหมดแหละ ไม่เหลือหรอก ผมว่าเอาเอาขึ้น
จม จม จมใช่ไหม <laughs>
นี่ไงมองเออมองใครนี่มอง มองที่เห็นอะไรใครนี่
เอา
เออมือ ใครมาตีเบ็ดอะไรเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นรอบสุ่มไก่ครับพี่น้อง ก็มีเชือกเนาะ
อืม
เชือก
โอ้เอ็นที่ยาว
เชือกมองหรือเปล่านะหลำ
เอ็นที่ไม่ยาวเถอะ
เอาสุ่มหายไปไหนอ่ะ
หืม
สุ่ม
ไม่เห็นเลย
ฮะ
สงสัยก็มาตีถูกเลยสุ่ม ตีถูกสุ่มแล้วก็สุ่มหรือเปล่าอ๋อนี่สุ่มสุ่ม
โอ้ <laughs>
ปลาเขาอยู่ถึง เออแต่ว่าก็แปลกว่าเอ็นนี่ เอ็นมาใส่หยังวะ จะได้เอาถุงขึ้นไว้อยู่ นั่นเห็นไหมปลาดุกตัวเบลอตายผมมาแล้ว
อุ้ย โอ้ย
ตายเนี่ย
โอ้
ไม่มาดูเนาะสองวันสามวันเนี่ย
โน
นี่ปลาดุกลอยเห็นไหม ตัวเบลอเลยตาย
โอ้นี่
นี่
มามาเอามาฝั่งนี้เลย <laughs>
เอาไปทำไมมันตายมันเน่า
ไม่ใช่เอาสุ่มมาใส่ทางนี้ <laughs> แต่ว่าเอาเปลี่ยนที่ โอ้พี่น้อง ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เข้าสุ่มแล้วก็ตาย นี่นะครับเห็นไหมครับโอ้ชัดแจ๋ว เข้าสุ่มแล้วก็ตายเพราะว่าไอ้รอบมันจมเนาะหลำ
รอบมันจมเขาก็บ่ได้มายาม บ่ได้มาดูมันไง
รอบจมนะครับไอ้ปลาก็เข้านะครับ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มาย่ามนะครับผม
พริกแกงไง นี่เขาเรียกว่าพริกแกงเศรษฐกิจ
<laughs>
ไก่มันเป็นหา ไก่มันเป็นโรคครับแต่ทีนี้เรา ทำเราพริกแพง
ต่อพริกแพง
พริกแพงครับ สุ่มไก่ครับ
สุ่มไก่ครับพี่น้อง
สุ่มไก่เราพริกแพงครับไก่เรามันเป็นหาเรารักษาโรคไม่ได้
เออ
เราอย่าไปทิ้ง
ครับสุ่มไก่นะครับพี่น้อง
อ่าเราอย่าไปทิ้งเราสามารถพลิกแพลงได้
มีตัวนะครับมีตัว มีตัวจริงด้วยเนาะ
อ่าเราสามารถพลิกแพลงได้
โอ้
ทำเป็น ของดักปลาได้
นี่แหละใส่แถวนี้แหละ <laughs> นะใส่จุดนี้ยังโดน นะก็ต้องโดน
อยู่ด้วยกันก่อน
อยู่เลยเดี๋ยวมาย่ามก็ใครมาก็ย่ามเอาไปเลย <laughs> ไม่เป็นไร
โอ้เสียดายเนาะ
อืม
แต่ว่าไม่มีเหยื่อโอ้แต่ว่าเสียดายนะ ตัวใหญ่นะ
โอ้
ตัวนี้ใหญ่ดิ
น้อง ก็ดูเนาะ ตัวใหญ่นะครับ ปลาดุก เป็นปลาดุก ตัวนี้โอ้ ถ้าทำไอ้ นั่นเนาะ ใหญ่ครับพี่น้อง งาม ครับใส่สามที่ติดกันเลยนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามชมนะครับผม ก็เราก็จะมาถ่ายแบบนี้ทุกๆวันให้ ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม พี่น้องก็มาย่ามอีกที่หนึ่งนะครับผม หมานบอ
จักว่า โอ้ยปลาสีเขาอยู่นี่ต้นมันตายแล้วบ่ รู้สึกว่าจะมีปลาสีหน้ามี
โอ้ยนุ่นมันจมไงอู้เต็มเลย
โอ้ ยตายหมด
อู้ ตายหมดเกลี้ยงเลย
เน่าครับ มันมาเข้าตอนไหนเวลาไอ้เฮามามันบ่เข้า
โอ้
ทีนี้เป็นไงอ่ะ
อะไรอย่างนี้ โอ้โหนั่นมันกี่ตัวนั่นน่ะ
ทีนี้เป็นไงอ่ะ
เต็มไปหมดตายหมดเกลี้ยงเลยพี่น้อง โอ้ นั่นมีตัวหนึ่งไหมที่เพิ่งตายหรือว่าไง
ตายหมด
ตายหมดเกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย
อือ เข้าฝ่ามือ
อืม
ตายหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสียดายมากเลยเราทำไงดีไม่ให้มัน
แปด
เป็นเหตุการณ์แบบนี้อีก ทำยังไงให้มันลอย
เดี๋ยว มันต้องพลิกแพงเราต้องพลิกแพง
ครับ
เราต้องพลิกแพงให้มันลอย น้ำฝนมาแรง คืนเดียวมันตายนะ ปลาถ้ามันเข้ารอบแล้ว น้ำฝนมาคืนเดียวเมื่อคืนมันตกแรงดิ
อ๋อ
เมื่อคืนมันตกแรงพอตกแรงมาน้ำมันเยอะ
ท่วม
เนี่ยอย่างคืนเนี้ย เราใส่เบ็ด
ไม่แน่เนาะ อาจจะตกอย่างแรงเนาะ
อืม พอตกแรงมากๆแล้วน้ำมันไหลลงมามันท่วมท่วมรอบเราปลามันมีสิทธิ์ตาย มันไม่มีระบบหายใจ นี่แหละที่เขาจะเข้า คือที่ที่ตรงนี้แหละ
ครับพี่น้องนะครับก็มาใส่ใหม่นะครับเมื่อกี้ก็ เกิดเหตุการณ์นะครับไม่ใช่เมื่อกี้ก็สองสาม <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้มาล่อไม่ย่ำนะครับผมก็ทำให้ ลอบจมครับพี่น้อง ถ้าลอบจมก็จะทำให้ปลาตายเนาะ ไม่มีอากาศหายใจบางที่ปลาไอปลานะครับตามธรรมชาติของปลาเนาะเวลา เวลามันอยู่ใต้น้ำอย่างเดียวมันไม่รอดนะครับไม่ใช่ว่าปลาอยู่ในน้ำแล้วจะรอดเนาะ ถ้าไม่ ผุดขึ้นมาหายใจเนาะตามธรรมชาตินะครับ ต้องผุดขึ้นมาหายใจนะครับ อยู่เกินหนึ่งชั่วโมงหรือว่า กี่ชั่วโมงเนาะไม่แน่ใจเนาะต้องไปศึกษาอีกทีเนาะ แต่ผมสังเกตแล้วว่า <coughs> อยู่แค่หนึ่งคืนนะครับตายหมดเกลี้ยง เนาะ ตายหมดเกลี้ยงถ้าลอบจม นะครับ วันนี้ผมต้นคนอีสานครับก็จะพาไปดูอีกหลังหนึ่งเนาะ <laughs> ยังไม่ลาจากนะครับตรงนี้ก็ได้ลงแหไปแล้วนะครับลงแหไปแล้วแหละร้อยเนาะ แต่ก็ไม่ได้มานะครับผมก็พาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศแค่นั้นเองนะครับผม ไป